ไก่ละหลายนกละหลาย
สวัสดีค่ะ วันนี้เจอกับเต้ยเต้ยนะคะ
เขา นกกระจอยเร็ว
วันนี้เขาก็ยูนให้เฮา
มาเร็วมาเร็ว
อันนี้ก็จะมาเตรียมการ
อุ้มเอาอุ้มเอา
มื้ออื่นเฮาสิไป
อุ้มเอาอุ้มเอา
บ้านพักนะคะ ศิลปินผู้ไทย
อุ้มเอา
ตอนนี้ก็ สิมาเอาของไปฝากหมู่อยู่บ้านพัก
มามามา
ไปฝากเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้ก็อยู่ไฮ ตอนนี้อยู่ไฮอยู่อยู่สวนนะคะถ้าเกิดเป็นอ่ะ
เป็นครั้งที่สองของที่นะ
ภาษาภาคกลางก็เป็นสวนนะคะ
ที่มาสวน
ตรงนี้ก็จะเป็นสวนยาง
บานงามๆแต่ว่า
นี่สวนยางแล้วก็จะมี
บานงาม
ผลหมากรากไม้นะคะ หลากหลาย วันนี้ก็ จะ
บานงามจัง
เอาของไปฝากหมู่อยู่บ้านพัก
นี่ยาน้ำอันพักที่หนังนอน หรือพักอันที่เขียวไม่ให้เป็น นี่เป็นที่ให้หรอ
แล้วก็ชี้
นี่วะ
เขาควาย มาเร็ว วันนี้มากับป้านะคะ มากับป้ากับน้อง มาหลายคนว่าเขาสิ มือเราสิเดินทางไกลนะคะ สิไปแวะหลายหม่องก็เลยสิมาเอาของ อันนี้ต้นมะนาวนะคะ นี่มะนาว หลายต้นเลย ก็มีน้อง ชาวกล้วยนะคะ หมาของพ่อ หมาพาน แต่บ่พานดอก โอ้ นี่นะคะ เราจะมาเอาอันนี้นะคะ ก็คือลำไยค่ะ เราจะมาเอาลำไยนะคะ มันดกแห้ง งามันสิหักนะคะนี่
เป็นหยังน้อยอยู่ไสเนาะ
แม่
เฮ้ย
แม่
อาแม่ เจ้าเมีย เจ้าเมียวะ เอาต้นไหนต้นนี้บ่
ต้นนี้ ต้นพุ่นก็น่าจะสุกแล้วป้า
ต้นทางใดก็สุกเบิด เอาตัวนี้นีบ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 ต้น ขึ้นมากันนี้ลำไยขึ้นมาฮอดเนี่ย
ไปให้เจอ ไป จะไปเรียนน้ำของของเคลียร์บ่เป็น เอาเหยียบไฟยายนะ ต้นมันบานไปวะ
เบิ่งดูหนูต้นไหนสุ
พิมพ์ไว้นี่
แต่มีแนวตัดบ่ขึ้นจังไดบัดนี้
ไล่ที่ผม
แต้มขึ้นไปไอ้ไปเก็บ ไอ้ย่างหากินมึงดูไอ้
ซีมเบิ่งเด้อมันหวานคันหวานก็
ไป
นี่
ย่างหา อะไรหวานมาที่ เนี่ย ย่างหากินก่อน ที่มันกันอะไรหวาน
เอาต้นนี้เห็นวะ
อยากแต่สิหาเอาแล้วต้นไหนมันคือบ่
เอาไปรีบรีบรีบ ถ้าสิเป็นผู้ ตัดข้างล่าง ไอ้วันนี้ใส่ปะ
อู้ได้ยินเสียงอยู่พุ่น
อ้วน
ไอ้วันมาที
เอาอ้วน หาวไหล
เก่งตัว
เขาอัน
แม่งเก่งแจกเป่า
มันตกมันฟ้อนไปก่อน
เรามาเล็มไปขายตรงนี้ต้นนี้มันตกฮอดดินเราเมื่อกี้นี่ เล็มออก เอาอีหยัง อีหยัง
แต้มตัวเสียวจังไดบ่เนี่ย
หาวเนาะ
หาเรียกเอาด้วยนัวได้ไงเนาะ
แต้มเสียวจังได
โอ้ย
มันตกลงมาจะบ่แตกบ่
ต้องหาถุงผ้าใส่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ตัวเอา
เอาถุงไม้เอา
อันนั้นตัดบ่
ฮะ
อันนั้นตัดบ่
บ่หักได้อยู่ หักเอาแต่งานนี่
เจ้าของหักหักลงมาป้าสิทอมให้ เก่งให้เจ้าของหักหักลงมาโลด เอา จะเก็บ
แล้วก็สิลิใบมันออกแล้วเอาแต่หน่วย
หักงาหักงามาเลย
จะเอาบอกเอาเรือไฟฟ้ามาห้ามลงหิ
เอาเลยไฟฟ้ามาหาเราเนาะ
กินปีเดียวนี่บ่
ความมือแค่นี้เลย
เอากะห้ามแต่ปลายๆมันแหม
ตายมันก็คือ เฮ้ยขนาดที่เอาบันไดยายอ้วนมาเนาะ บันไดยายอ้วนแหม ตั้งปึ๊บขึ้นหักหักกันแสงเอ้ย
กันบ่ดัง
ไล่
นู่น
นุ่มไล่หินไป
นู่นสิ
บาดไว้ก่อนนี่
กูก็บ่ค่อยมึนดอกโอ้
หักใส่ถุงมาแล้วป้าสิอันทวบใส่เข่งให้
โหยังไง
คิดพอแต่ยะดาละปีนกกบัก บักไม้
เบื้องหลานเจ้าได้ยายด่าเอ้ย ไป
ห้าง ห้างมดหรือห้างนกดิ
โอ้ยน่าเสียนี่เนาะไอ้แจมน่าเสียบันไดยายอ้วนมากวะ ง่ายดีเด้อ ไอ้จะกินได้ว่า กินแบบที่แจมแล้วก็หักเอาจังสั่น หักตาไปมันเด้อ หือ
ยิ้มเก่งแจกเป่าอยู่ท้องเบิ่งนะ
กางเกงแจ๊เป่า ใส่กินไปกันนี้ ยมนึกแล้วเนี่ย คุณแม่ไอ้ต้องส่งส่งมันต้องทำหรือว่าคุณเลี้ยงกันดำคุณก็ไปคุณตุ๊ก อืมเอาถุงใส่ ใส่ถุงมาเด้อ เอาให้ เออมันถูกว่าเอาแต่เอาแต่มันใหญ่เลย ผักหวานนี่น้ำมันน้ำ เรื่องก่อนวันมันถูกว่า ที่มันก่อน
หาที่เมืองไอ
เอาถุงมาใส่ โอ้ยพอได้ไง ไป ไหน นี่มันถูกอยู่ โอ้ยเรียกเอาเออเรียกเอาหน้าอันนี้เอา
เธอเอามีดมาบอ
มีไงน่ะ
โอ้ ทั้งหมดว่ะ ว้าว
เอ๊ะ
ต้องแบ่งให้มันส่วนจักหน่อย
เราเจอรังมด รังมดดำใหญ่เลย แทบช็อกทุกคนพอหังมดบักใหญ่นึง มันเป็นมดดำอ่ะ
เอาไม่ไปเงียดเอาหน้าหน่วยได้กินไง
เดี๋ยวเราจะ ตัดรังมดตรงนี้ก่อนนะคะแล้วก็สิเก็บต่อ ตอนนี้ก็คือเริ่มได้ เอาใส่ถังไปก่อนนะคะ
โอ้ข่อยลงมาบางนึงเด้อล่ะ มันก็ลงแต่นอน
บรรยากาศ เก็บลำไย
เด็กแค่ขาดเพีย
จะไม่ได้เป็นรับจ้างเป็น
โอ้ยจะสิไปขึ้นใส่เนาะแต้มเอ้ย
สมัครไปเมี่ยงนอกเก็บบักลำไย
ข้างนอกเขาก็ไม่ปีนดอกแย่น่ะ
ฮะ
ข้างนอกเขาไม่ปีนดอก
เอามันเคยกุ้งจักเองเนี่ย
โอ้มึงมึงหลานอีดาคักๆเนาะ
ก็ยังว่าหลานแม่ยายดา
โอ้อยู่เถียงก็ได้เงินลูกสาวหลามันเป็นพันเนอกสำหรับตะก้อย
<laughs>
โอ้อัน อันไปที่ยังอยู่น่ะไปเฮ็ดหยังไปกินแสนสูงเกินเก็บบักลำไยตัว นี่อย่างนี้ไปเก็บมากันตัว
ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านพักนะคะ
อย่างนี้ตัว